ป้อใจแล้วป้อใจคุยหลวงเขาได้อ่อนหลวงหลวงกูขี้เจ้ามันเล่า
เสียงมันออกเหมือนเก่าปะ
กูจะม่วนนี่วันนี้นะ
อัมพรถ้าเป็นวัดอีเสียงเนี่ย
วันนี้นะเป็นดีนักเมาละพี่ไอ้บุญตันยังมานะเจ้า พี่ไอ้เขามาหล่อแต่แล้ว น้องจ่อยละให้ใจละขนาด
ว่าได้แน่
นอนเลยวันนี้นะเพิ่งอกเปิงใจจะไปหาไอ้เขาแล้วมาจ้างละจะอยู่
ได้ยินเสียงซุบซับซุบซับอาจจะมาแล้วป่ะ
ไอ้บุญตันจ้า
มาแล้วมาแล้ว
คาถาเน็ตเนี่ยมาได้
ขอโทษขอโทษหัวคาถาพ่อหนานะ
ไอ้ชลายุทธจ้า
ฮัน เนี่ยอัมพรเหมือนนั่งแต่เป็นวัดกะเสียงอย่างอันโอ้
เปิ้นจะมีตังในวะฮะ
ฟังจริงครับ ในเนี่ย
มีนะกะถ้าน้องเข้าไปได้ก่อ
เข้ามาเลยประตูไม่ได้ล็อก
แต่อีเอาตังหลังเข้าไป
ฮัน
ไอ้นี่ก็แจ้งหลอกแจ้งเล่นเนาะ
น้ำมึงมันต้องเปิดไฟเนอะ
ไอ้ โอ้ย
ได้ปิดไฟป่ะ
ไอ้สวัสดี
โอ้
ไอ้กับลูกจุ่มน้องอ่ะ
โห โอ้จัน มันอย่ามาเป็นหน่วยเป็นหน่วยมันต้องเป็นมโหกะมันยุบใส่อย่างมันเดี๋ยวนี้มันเป็นขี้หูดกระบะ
ไอ้ น้องขอหอมแก้มก็หมอ
เปิดไฟ เปิดไฟพอมันอย่ามาเป็นลูกต้มเปิดไฟ
ได้
แต่เนี่ย
พอ
กูก็เดียมก้นกูเนี่ยอีไว้กูมาเปิดไฟสักเดือก
โทษพ่อแม่ไอ้อย่างนั้นเนาะ ไอ้อย่างนั้นเนาะ
อย่างเห็นแต่เห็นว่าอันนั้นเหลือขอโทษธโมสังโฆอีคีโมนี่มาหรอมอโอ้
ไปเลยไปเลยน้องหอยเจ้าหอยบะหมี่เนอะ
หอย หอยอะไรหอยบะหมี่
หอยบะหมี่
ฮีมามอเฮ้ย ห้ามปิ้น มันหงปิ้นฮะ
ใช่ได้ ไอ้เหย
โอ้ตายละตายละ
มาจอยกันจอยกัน
โอ้ มันน่าบอกไหวก็เอี้ยบัดละ
มา จอยกันจอยกัน
ถ้าพ่ออย่างพญาอึ้งอ่ะวะ ฮะ
ไม่ว่า ไอ้บุญตาม
นี่ไง
โอ้บอกไหวเนอะ
มา
นี่ไง
บอกไหว
เป็นกู้น้องจะไป
ไปไหนเนี่ย โอ้บอกไว้ไอ้บอกไว้นี่นะ
เอาไปแล้วไปตั้งหลังว่า
บอกไว้นี่นะ
ไอ้
อายุไอ้บอกไว้นะ
ไอ้
อันเนี้ยที่บอกคือตายแล้วไอ้ก็แก้ยังไงอีก
กันเอาไว้
ผิดใดแก้หัน
เฮ้ย
ผิดใดแก้หันก็เดี๋ยวจะไปขอน้ำมนต์มาไหมผิดใดแก้หัน
กูแหกูจะ กูจะไปชอบผัว
ไม่อะ
เฮ้ยโอ๊ย ก็กูจะเอาผัว
เดี๋ยว
โอ้ยพอมันตั้นไอ้ใหญ่ใหญ่เป็นอย่างนี้นี่ฮะ
ที่มันได้โอมหลักโอมหลัก
ผิดใดแก้หันตะเกียบเอาอันนี้ใส่อันนี้ไปให้มันกินเอาไปให้มันกินไปให้มันกินไปให้มันกิน
ก็นึกว่ามีไหนไปว่าต้นจะหาหัว โอ้
ฮะ
วันนี้มามีแล้วกับพี่ค่ะ
อมปฏิปตอยหิมะตะกอก อมน้ำบนยืนยาวหิมะยี่เขียว
กูท้องแล้วมาเดียวนี่นะ
เอาไปที่มันไปมัน
บุตรมันรับผิดชอบเรื่องกูท้องแล้วนะมาเดียวเนี่ย
เอากินกินกิน ปัดโค
ก็
ท้องได้กี่เดือนแล้วนี่
21 ปี
ปัดโคเอาไขมันพวกเรากันเนี่ย เอาไปให้มันกินอันนี้ขอกินน้ำเต้าหู้กำกินแล้วเขาก็อาบน้ำอาบหนองเนาะ
ไอ้ยัง อ๋อ อ๋อเออ ฮะ
เออเอา
ไปไอ้
นั่นนะเอาไปจิ กันแน่
เปิ้ลมีเพื่อนเปิ้ลโดนนะเพื่อนเปิ้ลกับแม่นะไม่ไหนเนี่ย
ไหนไม่ไหน
ตัวเสื้อดำอ่ะ อันนี้กินน้ำอย่างก็
น้ำเต้าหู้
น้ำเต้าหู้ตัวเมื่อกี้ก็เปิ้ลบ่
เออเบากินได้คนเดียวนะเดี๋ยวมันจะเมาแหม
เอากินได้คนเดียวเนี่ย
อุ้ยอย่างอันน่ะอีนี่ทรายอย่างปะทอกโตโตกัน
กินอย่างก็เอง
สามกืนสามกืน
ทำขึ้นกัน
สามกืน เสียงละเอาเสียงละ
ขอกูมาแก้วแล้ว ก็ต้องเลยแก
จะได้ท่อง โอ้ตายละตายละโอ้ก็เรียกว่าผีบ้าสวนปุงว่ะพระโทษโมจะโคเพราะมีห่างไงฮะ
ผลแม่อย่างนี้เนี่ย
มา
โอ้ยสูเขาแม่แม่กูอย่าง
ได้ผลละ บอสข้อนี่มันบ้านไผ่
ไป ไป
ฮะ
สูแม่แม่กูอย่างมาเดียวเนี่ย
โอ้
ฮะ
โหเนี่ยต้องพอดีๆอันนี้มันบ้านไผ่พอเด้อพอเตินแม่นกอหลังคาแม่นกอ
ฮะ ใช่ไง ห้ามันต่อยซะไหนปีอ่ะ
พอดีๆที่บ้านไผ่เออมันอยู่อย่างนี้นะ
ก็กูขึ้นลงขึ้นลงขึ้นหลบขึ้นหลบมันก็เหมือนเก่านะอีเว้ย
อ๋อ โอ้ มาใจนี่สมมติกะสมมติเออ
เอาสมมติไง โอ้ยกูโดนอย่างเนี้ยแล้วสูเอาอย่างแป๊บซ่ามันลูกกูกินนะ
โอ้น้ำเต้าหู้
น้ำรู้
เต้าหู้เต้าหู้เว้ทมนต์
โอ นั่นเตอะ
ที่เราไปละ ไปไหนบ้านฮามินี่นู่นเนี่ย
จากอดีตถึงปัจจุบัน
เป็นไง
บัดเดียวนี่เราเป็นยังไง
อนาคตละกะ
อนาคตเลยเนาะซอสติงครับ
เอออันนี้หมายถึงการซ้อนเนาะ
ซอสติงแพ็ก2ครับผม อันนี้หายละเขาไปอีจอยหายละขี้นะ
เต้นก่อนเปิดละด้วย ไม่ได้ดนตรีจะมาตั้งเดียว โอ
เดี๋ยวมันกันใจ้เย็นๆกัน
โอ้เล็กกดปัก
ฮะเลโกนปัก
ปัก